สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำครับการ scout ฟรีอีกแล้วนะครับ เป็น scout บอลขาวนะ โอเค อันแรกนะครับ จะใช้เป็นอัตเตอร์ลาตินอเมริกานะครับ ต่อไปครับ อันที่สองจะเป็น Dribbling นะครับ และอันที่สามครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ นี่ครับจะได้เป็นคนนี้มัตเทอุสเฟเรล่าครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถนัดเท้าขวานะ นี่ครับ คนนี้ใช้จริงผมว่ายังใช้จริงไม่ได้นะ มันต้องเปิดเอา สาม คนแล้วก็เอาไปแลกนะครับ เอาไปแลกคนที่เราต้องการนะ โอเคครับ หน้าไม่เหมือนนะ บอลขาวมีส่วนน้อยมากครับที่จะหน้าเหมือนนะ มาแล้วครับ แล้วเราก็ทำอีกสองรอบนะครับ อัตเตอร์ลาตินอเมริกาครับ Dribbling แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร or taller หรือว่าสูงกว่า อ่า เปิดไปครับ เบอร์ สามสิบสาม นะครับผม ไป ครั้งสุดท้ายครับ อ่า เอานี่ก็พอนะ หนึ่งดาวพอ เปิดไป ทีนี้เราก็ไปแลกได้เลยนะครับผม นี่ครับผม สามคนนะ ไม่ใช่สามคน สามตัว ตัวเดียวกันเนี่ย สามตัว อยากได้ใครก็ไปเทรดเอาเลยนะครับ อยากได้ดาวรุ่ง อยากได้นักเตะทีมที่ชอบนะ นี่ครับ โอ้ คนนี้หน้าเหมือนด้วยนะ แต่ว่าอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะ ยังสปีด แปดสิบ สุดยอดครับ เลื่อนดูก่อน ส่วนมากก็จะมีแต่นักเตะญี่ปุ่นนะ ขึ้นมาก่อนเลย <laughs> นี่ครับผม ผมยังไม่อยากได้ใครนะครับ โอเค เพื่อนๆก็เปิดได้แล้วก็ไปหาแลกเอานะครับ อยากได้ใครก็จัดเลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ